ค่ะก็เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะไม่ได้พาเพื่อนๆไปดูกิจกรรมทำสวนนะคะ แต่วันนี้จะมารีวิวของกินนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยของกินในสวนนะคะ ยั่วๆกันนะคะ อันนี้เลยนะคะ ตะลิงปิงค่ะ ตะลิงปิงหรือมองแมงนั่นเองนะคะ เอามาจะยำ แต่ว่าเดี๋ยวมาจิ้มพริกเกลือก่อน นัวๆกันไปเลยนะคะ นี่อะไร สับปะรดยานัดสับปะรดนะคะ สับปะรดนะคะ สับปะรด อันนี้ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร กินรวมกันไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อย หาว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะคะ ร้อนๆนัวๆ ไปตัดกิ่งไม้มา กินอะไรน้องจ๋าไหนมารีวิวสิ กินจนอิ่มแล้วถึงมาอวดนะคะ อันแรกแก้วมังกร แก้วมังกรนัวๆในสวนนะคะ มีทั้งสีขาว แล้วก็สีอะไรคะน้องจ๋า
สีแดงค่ะ
สีแดง รสชาติเป็นไงเอ่ยสีขาวกับสีแดง
สีแดงหวานกว่าเยอะเลย
โอ้สีแดงหวานกว่าเยอะนะคะ เด็กๆบอกสีแดงหวานกว่า สีขาวจะมีติดความเปรี้ยวๆนะคะ ก็อร่อยคนละแบบแล้วแต่ชอบนะคะอ่า อือหือ เปรี้ยวเปรี้ยวๆหวานๆ
อันที่สอง
กิน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาห้องน้ำกันนะคะ อันที่สอง สับปะรดย่านนัดอะไรอะแล้วแต่จะเรียกนะคะ แล้วแต่ท้องที่จะเรียกกันนะคะ อ่ะ กินอย่างเดียว มันบดแซ่บเนาะค่ะ มันต้องมีนี่ค่ะ น้ำจิ้มพริกเกลือรสเด็ดนะคะ สูตรสูตรสำรม นะคะ เป็นความลับไม่บอก อร่อยนัว
เขาไม่บอก
อื้อหือ น้องจ๋าจะจิ้มตะลิงปิง จัดการค่ะ
กินไม่เป็นค่ะ
กินไม่เป็นจิ้มใส่ปากกัดเลยค่ะเอา
มันเปรี้ยวนะคะ
ลองดูค่ะ เพิ่มวิตามินซี เพิ่มแคลเซียมนะคะ เพิ่มแคลเซียมวิตามินซีนัวกันเลยค่ะ
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
ใส่ไปทั้งอันเลยนะคะ
แต่มันก็อร่อยนะทุกคน
อื้อหือ
ขาสั่นเลย
เอาให้เข็ดฟันเข็ดแคลกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ต่อไปกินอะไรดี อืม ตาลิงปิง นัวเลยอันนี้ เปรี้ยวกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยว ไป
ทำหน้า
อืม อืม เออตาสว่าง
กินกันเถอะ
สวดยวด อ่าสวดยวด
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้ไหมคะ
ใครชอบเพิ่มวิตามินซี จัดไปเลยนะคะ ตาลิงปิงมองแมงค่ะที่บ้านนะคะเรียกมองแมงนะคะมองแมงเลงเตงลิงปิง ตาลิงปิงนะคะ สวดไปเลยค่ะอ่ะนะคะ
เอาไหมคะ
อือไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะเข้าน้ำ อืม อ่า อ่า เปรี้ยว ใครไม่น้ำลายแตกให้มันรู้ไป อือมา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  มา อือ เปรี้ยวทุกเม็ดค่ะ อ่า
ขอไปทิ้งก่อนได้ไหมคะแม่
ฮะ
เอาทิ้งก่อนได้ไหม
เอาไปทิ้งทำไมอะกินเอามา น้องจ๋าบอกไม่ไหวน้องจ๋าบอกเอาไปทิ้งได้ไหมน้องจ๋าจัดการ นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปัดเอาก่อนปัดเอาก่อนปัดน้องจ๋าเอาก่อน อืม นะคะ สวบสวบนี่ค่ะ จุ่มเหลียดนะคะ จุ่มเหลียดภาษาจังหวัดอะไรไม่รู้อะ
เหลือใต้
ที่บ้านไม่เรียกจุ่มเหลียดอะ ที่บ้านเรียกจุ่มกระจุ่มอะจุ่มเฉยๆจุ่มพริกเกลือนะคะแต่ถ้าเป็นใต้แบบน่าจะนครมั้ง เขาบอกว่าจุ่มเหลียด ก็เพิ่งเคยได้ยินตอนมาอยู่นครปฐมนี่แหละพอดีรู้จักน้องที่เขาเป็นคนคนนครเขาเลยบอกว่าเขาเขา จุ่มเหลียด เราก็งงจุ่มเหลียดแปลว่าอะไรอ๋อจุ่มเหลียดเป็นแบบนี้เนี่ย
เป็นภาษาใต้คนภาษาใต้
จุ่มเหลียด นะคะจุ่มเหลียดแล้วก็ สวบค่ะ
มา
อ่ะฮะ
บ๊ายบายขอลาก่อน
อืม
ระเบิดส้วมเหรอ
อืม
ไม่ใช่
อืม
กว่าแม่จะเรียกไปทำ
อร่อย เปรี้ยวแบบ ตาสว่างกันเลยค่ะนะคะ มายั่วๆไปแล้ว
โอ้ยหก
ไปแล้วมายั่วๆด้วยตะลิงปิงนี่นะคะนี่
โอ้โหมีกระมัง
นี่ กินเข้าไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็
ไปกินสับปะรดดีกว่า
ค่อยไปจองห้องน้ำกันนะคะอืม อืม เด็กๆสู้ได้แค่สับปะรดนะคะเด็กๆสู้ตะลิงปิงไม่ไหวนะ
ไหนยังไม่ได้กินเลย
อืม
เปรี้ยวอะไร
เหงื่อแตกเลย
ไม่เปรี้ยวหรอกมั้ง
อืม นะคะจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มจิ้มนะคะแล้วก็ อืม
ไม่ต้องซื้อลูกอมตากูเป็นสีหรอก
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ